เขาบอกว่าเสาวรสเนี่ยยิ่งเหี่ยวจะยิ่งอร่อยโหดูน้ำเนี่ย ต้องเปิดคลิปนี้ดูตอนกินข้าวนะทุกคนเราจะสดนะ เสาวรสหวานแฟนตาซีหลากสีมากครับ มันหวานนะเนี่ยมีใครเคยกินบ้าง เดี๋ยวมาดูเนื้อด้านในกันนะครับ เม็ดเยอะมากฮะ แน่นๆเลยครับ เห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงครับ ทุกคนเชื่อไหมว่านี่มันหวานมาก โหดูน้ำดิ อดใจไม่ไหวแล้วอ่ะขอสดหน่อยได้ไหม หวานออกเปรี้ยวนิดๆอร่อยครับ กินเล่นเลยก็ได้นะหรือจะกินกับนี่ฮะเป็ดเขาเรียกว่าอะไรยำเหรอใส่น้ำปลาร้าครับ เสาวรสเนี่ยประโยชน์เยอะด้วยนะ มีใครเปรี้ยวปากบ้างครับขอโทษด้วยนะอันนี้เขาเรียกว่าเสาวรสพันธุ์หวานครับ เขาบอกว่าเสาวรสเนี่ยยิ่งเหี่ยวจะยิ่งอร่อยโหดูน้ำเนี่ย วันนี้เราจะกินทั้งหมดเลย มา เริ่มชิมกันครับ หอมมากครับอร่อย อมเปรี้ยวอมหวานนิดๆ เม็ดเขาเคี้ยวแล้วแบบเสียงดังนะ หอมมาก อร่อยมากครับ หนึ่งฝานี่คือเยอะมากเลยนะ ทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราจะลองยำกับ น้ำปลาร้าดูครับ จะกินใส่น้ำปลาร้า และอันเนี้ยไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยนะ ใส่แค่น้ำปลาร้ากับ พริกป่น คืออร่อยเลย อ่ะ โอเค ขออนุญาตปิดยี่ห้อไว้ก่อนนะ เราจะใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็พริกป่น ครับ ใส่ลงไป พรุ่งนี้เช้ารู้เรื่อง ดีท็อกจากธรรมชาติ มา ทุกคนดู นี่ครับ ไม่ต้องใส่น้ำตาลครับแค่นี้แหละ หอมมาก เอาความเค็มและความเผ็ดนะไปตัด โอ้โห ดูสิ เราเทรวมเป็นในฝานี้เลย แซ่บสะใจมาก เหมือนกินส้มตำเลยนะ ต้องเปิดคลิปนี้ดูตอนกินข้าวนะทุกคน และอาหารของทุกคนจะอร่อยขึ้น ดูครับ สดน้ำปลาร้าไปเลยครับ นี่ แต่ผิวแบบ ที่มันยังไม่ค่อยเหี่ยวมันจะออกเปรี้ยวเยอะกว่า เยอะกว่าตัวที่ผิวเหี่ยวๆนะ ผิวเหี่ยวๆอ่ะจะออกหวานเลยอ่ะแทบจะไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลย นะครับเสาวรสเขาบอกต้องกินเหี่ยวๆอืม อืม มันได้ปลาร้าได้ความเผ็ดมาแบบ เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน ครบรสครับ ก็จะสดนะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะ แม็กจะเอาสรรพคุณของเสาวรสมาบอกด้วยนะฮะ ไปดูสรรพคุณกันด้วยครับ
ข้อ หนึ่ง ช่วยบำรุงสายตา ในเสาวรสอุดมไปด้วยวิตามิน เอ และมีสารฟลาโวนอยด์ เบต้าแคโรทีน ถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงครับ ช่วยป้องกันเซลล์ประสาทตาถูกทำลาย บำรุงดวงตาให้ใสปิ๊งเลยครับ ข้อ สอง ช่วยดีท็อกลำไส้ครับ ในเสาวรสมีไฟเบอร์ที่สูงมากครับ พร้อมด้วยกากใยสามารถพองน้ำได้ สิบ เท่า จึงช่วยกำจัดของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ และขจัดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีอยู่ในร่างกายและในลำไส้ครับ
ใครได้ยินเสียงท้องร้องของแม็กบ้าง
รวมถึงยังขจัดสารพิษได้ด้วย ช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ครับ
ขออนุญาตล้างแก้วนะฮะ
ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย สามารถทานเสาวรสเป็นดีท็อกจากธรรมชาติได้ครับ ข้อ สาม เสาวรสมีวิตามินซีสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งร้อย กรัม วิตามินซีที่สูงมากๆของเสาวรสช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงครับ และยังช่วยป้องกันไข้หวัดโรคหวัดได้ดีมากๆ นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่งครับจากวิตามินซี การทานเสาวรสวันละแค่ สอง ผลครับ ได้วิตามินซีสูงเพียงพอที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันครับ ข้อ สี่ช่วยลดความดันและบำรุงหัวใจ
เอาโซดาให้หน่อย เปิดขวดโซดาให้หน่อย
การทานเสาวรสวันละ สอง ผลติดต่อกัน สอง เดือน ช่วยลดความดันในโลหิตได้ดีมากๆครับ และยังช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดในสมองและหัวใจตีบ เนื่องจากในเสาวรส หนึ่งร้อย กรัม มีโพแทสเซียมสูงถึง สามร้อยสี่สิบแปด มิลลิกรัม การที่ร่างกายของเราได้รับโพแทสเซียมในปริมาณที่พอเหมาะจะช่วยทำให้การทำงานของหัวใจและความดันโลหิตเป็นปกติครับ ข้อ ห้า เสาวรสช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ในเสาวรสมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูงครับ จึงช่วยบำรุงกระดูกและฟันของเราให้แข็งแรง
โห อย่างนี้นะ สดชื่นฮะ นี่ครับ เสาวรสโซดา แก๊สมันตีเข้าจมูก ใครที่อยากให้แม็กกินอะไรอีกครับ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำตามคนที่คอมเมนต์ครับ ถ้าชอบคลิปของแม็กอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เพจแม่ลูกกินสปะของแม็กสดจากสวนน่านด้วยนะครับ แม็กไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบาย